สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยจะพาลูกค้ามาดูกับรถตู้รถครอบครัวสูงโปร่งสไตล์ยุโรปกันนะคะ กับเจ้า MG V80 2.5 Selematic ปี 2020 บอกเลยนะคะว่าราคาขายของพลอยอยู่ที่ 645,000 บาท ผ่อนเพียง 11,000 บาทเท่านั้น บอกเลยนะคะว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 34,000 เท่านั้นเอง โอ้โห บอกเลยค่ะว่าไมล์น้อยปีใหม่ สวยๆ เท่ๆ เหมาะกับลูกค้ากันทุกท่านแน่นอนเลยค่ะ มาค่ะ มาดูที่หน้ารถกันเลยนะคะ หน้ารถนะคะ ดีไซน์ยุโรปสวยๆ เท่ๆ กันเลยค่ะ มีโลโก้ MG ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้ามาพร้อมกับสีเทาตัดกับสีดำบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆกันเลย ไฟหน้าเป็น LED นั่นเองค่ะ มีไฟตัดหมอกพร้อม โอ้โห พร้อมลุยทุกที่ทุกสถานการณ์กันเลยค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวในตัวสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะว่าจะสวยโดนใจสักแค่ไหน บอกเลยค่ะว่าภายในใหม่มากๆ เป็นคุมโทนสีดำเบาะสีเทาอ่อนๆนั่นเองค่ะ คอนโซลใหม่มากๆเลยนะคะ ระบบเกียร์เป็น 2 แบบกันเลยนะคะ มีทั้งอัตโนมัติและธรรมดา โอ้โห คุ้มค่ากันเลยค่ะ ใครได้คันนี้ไปรับรองไม่มีผิดหวัง เพดานสะอาดมากๆเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอย มีไฟรอบคันกันเลย บอกเลยค่ะว่าส่องสว่างครบทุกซอกทุกมุมกันเลยค่ะ เบาะหนังใหม่มากๆ ไม่มีรอยแตก รอยปริรอยบุบกันเลยค่ะ นุ่มๆกันเลย และพลอยจะพามาดูspecial พิเศษคันนี้นะคะ เปิดปุ๊บบันไดออกปั๊บเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยบอกเลยค่ะ เก๋ๆค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ไม่อยากจะยกสูงเดี๋ยวกระโปรงเปิด มีบันไดรองรับนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าภายในกว้างมากๆ เบาะนั่งสบาย แอร์เย็นมีไฟรองรับทุกมุมกันเลยทีเดียวค่ะ เบาะใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่จะไปแคมปิ้งครอบครัวหรือลุย หรือออกทริปอะไรก็ตามบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้ตอบโจทย์ครบครันกันเลยค่ะ เพดานยังสูงโปร่งไม่อึดอัด เบาะนั่งสบายๆ มีพื้นที่ให้ลูกค้าอีกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันนะคะ ว่าจะสวยโดนใจสักแค่ไหน บอกเลยนะคะว่าด้านหลังดีไซน์มาแบบเท่โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครกันเลยค่ะ เป็นทรงตัดทรงตรงแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายมาพร้อมกับ LED แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านนี้กันเลยนะคะ มาดูภายในกันค่ะ นี่บอกเลยนะคะว่าภายในกว้างมากเลยนะคะ มีพื้นที่ให้เก็บของเก็บสัมภาระกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะบอกแล้วนะคะว่ากว้างมากๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพลอยก็นั่งสบายกันเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้แคมปิ้งออกทริปหรือท่องเที่ยวในใกล้ๆ หรือออกต่างจังหวัดออกทริปไกลๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้ไม่ควรพลาด เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเจ้า MG V80 2.5 Selematic ปี 2020 คันนี้บอกเลยนะคะ ว่าเป็นรถครอบครัวที่ใครได้ไปต้องร้องว้าว คุ้มมากๆกันเลย ราคาเพียงอยู่ที่ 145,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนแค่ 11,000 บาท ไมล์เพียง 34,000 เท่านั้นเอง ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนถูก โอ้โห ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้ออกรถแค่พันเดียวเท่านั้น ที่ PPK Car Center เรามีรถพรีเมียมให้คุณเลือกมากกว่า 500 คันสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง PPK Car Center EP หน้าพลอยจะมารีวิวรถอะไรสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook รถสวย PPK TikTok PPK Car 29 และ Channel YouTube PPK ค่ะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ